ไม่มีคำว่าสายสำหรับหัวใจที่มุ่งมั่น เป็นเรื่องราวของคุณป้าวัย 50 ที่พิสูจน์ให้เห็นว่า อายุเป็นเพียงตัวเลข และความกตัญญูต่อความฝันของตัวเองนั้น ยิ่งใหญ่กว่าข้อจำกัดใด ๆ ครับ บทเรียนสุดท้ายของป้าแมว ป้าแมว หญิงไทยวัย 50 ที่ย้ายมาเกาหลีตามสามีมานาน และมะปราง หลานสาววัยรุ่นที่คอยเป็นติวเตอร์ให้ป้าแมว ป้าแมว ป้าว่าป้าไม่รอดแน่ ๆ เลยลูก ดูตัวอักษรเกาหลีพวกนี้สิ มันเหมือนถั่วงอกเต้นระบำไปหมด ป้าอายุ 50 แล้วนะ สมองมันไม่รับเหมือนพวกวัยรุ่นหรอก จะให้ไปนั่งสอบสัญชาติแข่งกับคนหนุ่มๆ ป้าอายเขาตายเลย มะปราง ป้าแมวคะ ดูสิคะ มือป้าแมวที่ตำน้ำพริกขายส่งจนเลี้ยงครอบครัวมาได้เนี่ย มันคือมือที่สู้มาทั้งชีวิตนะคะ แค่ตัวหนังสือไม่กี่ตัวจะมาสู้ป้าได้ยังไง อีกอย่างนะป้า คนเกาหลีเขาแพ้ทางคนแก่ที่พยายามนะคะ ถ้าเขาเห็นป้าตั้งใจ เขาจะยิ่งชื่นชมป้าค่ะ ป้าแมว เสียงแหบๆแต่มีพลัง มันจริงอย่างที่หลานว่า ป้าอยู่ที่นี่มาเกือบ 20 ปี ช่วยสามีทำสวนทำไร่ เสียภาษีให้เขามาก็เยอะ แต่เวลาไปธนาคารหรือไปหาหมอ ป้ายังต้องสะกิดให้สามีพูดแทนทุกที ป้าอยากจะเดินยืดอก พูดภาษาเกาหลีชัดๆ แล้วโชว์บัตรประชาชนให้เขาเห็นว่า ฉันก็คนเกาหลีคนหนึ่งนะ มะปราง งั้นเริ่มเลยค่ะป้า ท่องตามหนูนะ แอกุกกา เพลงชาติเกาหลี ท่อนแรกเริ่มยังไงคะ ป้าแมว พยายามร้องเพลงชาติด้วยน้ำเสียงสั่นๆ แต่ตั้งใจ ทงแฮมุนกวา แบกดูซานี ฉากตัดมาที่ หน้าห้องสัมภาษณ์สัญชาติ บรรยากาศเงียบขรึม มีคนหนุ่มสาวเดินเข้าออกด้วยท่าทางเคร่งเครียด เจ้าหน้าที่ เสียงประกาศ หมายเลข 145 คุณแมว เชิญในห้องสอบครับ ป้าแมว เสียงสูดหายใจลึกๆ สู้ไว้แมว เพื่อศักดิ์ศรีของตัวเอง เวลาผ่านไป ป้าแมวเดินออกมาจากห้องสัมภาษณ์ด้วยใบหน้าที่เปื้อนไปด้วยน้ำตาและรอยยิ้ม มะปราง ป้าแมวเป็นยังไงบ้างคะ เขาถามยากไหม ป้าแมว เสียงสะอื้นด้วยความดีใจ มะปรางเอ้ย ป้าทำได้ ตอนที่ป้าร้องเพลงชาติ กรรมการเขามองตาป้า แล้วพอป้าเล่าเรื่องที่ป้าพยายามเรียนภาษาตอนอายุ 50 เพื่อที่จะได้คุยกับหลานสะใภ้เกาหลีรู้เรื่อง กรรมการเขาตื้นตันใจมาก เขาบอกว่าคุณแมวคือตัวอย่างของพลเมืองที่เราต้องการ เขาชมป้าว่า ความพยายามของป้ามันสวยงามกว่าคะแนนสอบอีกละลูก มะปราง เสียงกรีดร้องดีใจ หนูบอกแล้วป้าแมวสุดยอดที่สุด ป้าแมว ต่อไปนี้ เวลาใครถามว่าป้าเป็นคนประเทศอะไร ป้าจะตอบอย่างภูมิใจว่า ป้าเป็นคนไทยที่เข้มแข็ง และเป็นคนเกาหลีที่มีคุณภาพ ป้าไม่ได้แค่สัญชาตินะมะปราง แต่ป้าได้ความภูมิใจที่หายไปนานกลับคืนมาด้วยละลูก